แต่ต้องมีคุณภาพด้วย <laughs> ก็พ่อโจบอก55%ไง ต้องพัฒนา พัฒนาต้องเรียนรู้ แล้วก็ไลฟ์สดไม่ต้องไลฟ์นาน ไลฟ์แป๊บหนึ่งก็พอ เพื่อให้ FC ดูแล้วก็เดี๋ยวก็คิดถึงให้ FC คิดถึงไง แล้วก็เอาเวลาไปฝึกฝนการร้อง การร้อน เอาเวลาไปฝึกฝนการร้องเพลงมากกว่านะ มากกว่ามาอยู่หน้าไลฟ์นะพี่รันว่านะ พี่สำอางขอบพระคุณมาก คอนเทนต์อะไรไม่มีใครไปถ่าย คอนเทนต์อะไรไม่มีใครถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย พี่สำอางขอบพระคุณมากค่ะเป็นน้องธนมนวัน เอามานิดหน่อยก็พอนะ เอามาเล่นคอนเทนต์นิดๆหน่อยๆเพราะเพื่อให้ FC หายคิดถึงและ FC ได้อยากติดตามไง แล้วก็เอาเวลาไปฝึกฝนการร้อง น้องธมนต้องขับไปผ่านค่ะอีหลายืนหนึ่งค่ะ หลวงพ่อเสือโทรหาอีหลาน้อยโรยไปข้างหน้าแล้วจะเป็นหวัง แล้วก็จะเป็นหัวหน้าวงต่อไป สาธุบุญนำค่ะ สาธุบุญนำจ้า ใช่ น้องลงพร เดี๋ยวพ่อโจก็จะเปิดช่องให้เพื่อสร้างตัวตนเหมือนคนอื่นๆถูกต้องค่ะ แต่ลูกสาวของเรานี่พ่อโจไม่เปิดช่องให้ ห้ามลูกสาวเราห้ามลูกสาวเราเลย เราให้คนอื่นเขามาถ่ายเราดีแล้วนะ นี่แหละ บ่งชัดชี้ชัดการันตีนะคะ ไม่ต้องเอาการกระทำดีกว่านะพี่รันว่านะ เอาการกระทำที่พ่อโจทำกับลูกสาวเรานะ เด็กๆทุกคนคือลูกทีมนะ เด็กๆทุกคนคือลูกทีม ลูกสาวเราก็คือลูกสาว ลูกสาวก็คือลูกสาวนะคะ แล้ววันที่ 14 ปีหน้าเราไปเจอกันนะคะ งานบุญบ้านหนองคูนะคะ ครบรอบ 2 ปีที่ลูกสาวเราเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้ววันที่ 9 เดือนนี้ก็จะครบรอบหอบฝันมาหลังฮ้านทะลุ 28 ล้านนะคะ FC ฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งก็จะมอบพวงมาลัยให้นะคะ ดันได้หมดจ้ะแต่คุณภาพต้องมาก่อนถูกต้องค่ะน้องเอ็น ก็บอกแล้ว 55เหลืออีก5เหลืออีก45คือต้องพัฒนาอีกเยอะเพราะโจก็ให้สัมภาษณ์แล้วไงนะคะ พุทธธรรมไทยอุ๋งอิงวงสาวน้อยส่วนสาวน้อยก็ดันนักร้องใหม่ ใครดันใคร <laughs> คอมเมนต์ที่ถูกใจมากเลยอุ๋งอิงดัง อุ๋งอิงดันวงสาวน้อย ส่วนสาวน้อยก็ดันนักร้องใหม่ ใครดันใคร โอ้ พอพี่รันมาเจอคอมเมนต์แบบนี้นะ เอาคอมเมนต์นี้ไปถามพ่อโจนะ ตอนพ่อโจไลฟ์สดอ่ะ อุ๋งอิงดันวงสาวน้อย ส่วนสาวน้อยก็ดันนักร้องใหม่ ใครดันใคร พี่รันพ่อโจก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะน่ะพี่รันขนาดพี่รันยังตอบไม่ถูกเลยอ่ะพี่รันยังตอบไม่ได้เลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ FC บอสน้อย ขอบคุณค่ะพี่สำอาง แวะมาให้กำลังใจค่ะคุณรันขอบคุณค่ะพี่สำอางแล้วรักค่ะคิดถึงนะพี่สำอาง ขอบคุณค่ะยายนงยายนงหายไปไหนเนี่ยยายนงยายนง โอ้โหน้องช้างแน่นอนค่ะแดดร้อนเด็กไม่สบายแน่ๆ พี่รันอย่าไปชี้ทาง <laughs> โอ้ยเนาะ มาพี่พิทยาแน่นอนค่ะ มาลัยลูกสาวเรามาลัยสะออนค่ะ เยอะมากเลยค่ะ และไอ้พวกที่บอกว่ามาลัยทิพย์มาลัยทิพย์นะคะ เออมาลัยของจริงหรือเปล่านั่นน่ะให้จริงหรือเปล่า นะเออของจริงไม่จกตานะคะสำหรับอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะสำหรับอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะกับคนอื่นพี่ไม่รู้ พี่รันไม่รู้นะคะ กับคนอื่นพี่รันไม่รู้จ้ะแต่สำหรับลูกสาวเรานะคะ มาลัยจริงของจริงค่ะ ไม่จกตานะคะ ถูกต้องค่ะ แน่นอนค่ะพี่ประสิทธิ์อยากเก่งก็ต้องฝึกเยอะๆ โต้บ้านโคก พี่รันมีคนพูดว่านักร้องยอดวิวไม่ไหล นักร้องยอดวิวไม่ไหล นักร้องยอดวิวไม่ไหล ยอดวิวของใคร อูว่าจะลงแล้วนะเนี่ย ถามก่อนน้องโต้บ้านโคก ยอดวิวของใคร ยอดวิวของลูกสาวเรามันไหล ยอดวิวของลูกสาวเราไหล ไหลทุกเพลง ไหลทุกเพลงค่ะ แล้วก็ล้านวิวทุกเพลง เออเอาพูดขึ้นไปก่อนเพราะลูกสาว อานะคะคือ ล้านวิวทุกเพลงอ่ะ ก็คนมารออะไรอ่ะ เมื่อวานเนี่ยเขามารออุ๋งอิง คนเขามารออุ๋งอิงเขาเราสาวน้อยเพชรมารอวงสาวน้อย แต่ส่วนใหญ่น่ะ ส่วนมากอ่ะ ก็มารออุ๋งอิงนั่นแหละ มารอลูกสาวเรานั่นแหละ นะ